มานะคะทุกคน มาดูวิวบ้านป่าชนบทยายเจิ้มเหมือนเดิมค่ะ เปิดคลิปมาก็เห็นต้นไม้ เห็นต้นไม้แล้วก็เห็นบ้านยายเจิมคือเก่าล่ะค่ะ ยายเจิมก็รดผักแล้วก็เลยสิมาอัปเดตวิววิว สวยๆงามๆให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ เบิ่งดอกหญ้าฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันก็จะชุ่มชื่นอยู่นะคะ ก็จะมีดอกหญ้าเพราะไม่ได้ตัดหญ้าสองอาทิตย์แล้ว แรงมากฝนไม่ตกเลยนะคะ ทั้งอันบ่บ่ชื้นหญ้าก็จะแห้งหมดเลยค่ะ แรงก็ประหยัดน้ำมันไปหลายเติบแต่ว่าสนามหญ้าไม่สวยค่ะ สนามหญ้าเหลืองหมดเลย พระเอกเก็บไอ้ เก็บใบหญ้าออกจากห้างลิ้นค่ะ มาดูดอกรักเล่กันเลยค่ะ ดอกรักเล่งามแล้วค่ะทุกคน เพิ่นจะงามซ่าแน่เพิ่นก็งามอยู่ค่ะเพิ่นก็จะเริ่มเติบโต เดี๋ยวก็จะเป็นดอกให้ทุกคนดูค่ะ ก็เอิ้นซื้อไปเนาะทุกคนดอกไม้ก็ได้ ดอกรักเล่ว่าซั่นว่าดอกรักเล่ ดอกรักเร่โอ้ยกระดกลิ้นจักหน่อยก่อนค่ะ พอยายเจิมเว้ากระดกลิ้นยาก แม่นภาษาสวีเดนนี่แฮงมีแต่เร่อเร่อยายเจิมเว้าบ่ถูกจักเทื่อ ยายเจิมเจ้าสิเว้าอันรีวิวอันดอกไม้ ผักเจ้าสิมาเว้าเรื่องภาษาเพิ่นสิวะ เว้าไปซะละตายยายเจิม เบิ่งผักค่ะ ทั้งผักทั้งดอกไม้ปนกันเลยล่ะค่ะ สวนยายเจิม มันฝรั่ง แรดิชก็ เอาไปกินอยู่ค่ะแต่ก็หลายมันก็ยังเหลืออยู่ จะถอนไปกินหมดมันก็ กินบ่ทันนั่นแหมกินสองคนหนึ่งเนาะพระเอกก็กินคือแมวดมนี่ ยายเจิมก็กินเลยคือหมูนี่ <laughs> เอ้ยน้องยายเจิมก็เปรียบเทียบไปเนาะทุกคน มันฝรั่งไก่เคียงแอวยายเจิมมาเด้ค่ะ ฮ้อนเนาะเติบโตเร็ว อันนี้ก็เอาผ่าน ผ่านเขียวๆเนี่ยมาล้อมแล้วค่ะเพราะว่าสตรอเบอรี่เขาแดงแล้ว นกก็จะมากินหมดล่ะค่ะถ้าบ่ล้อม แดงเต็มหรอกค่ะ แล้วเข้าไปเบิ่งจักหน่อยดู เข้าไปดูสักหน่อยสิ ว่าแดงเยอะขนาดไหนแล้วยายเจิ้มก็เก็บกินเรื่อยๆแล้วเด้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แดงหลายหน่วยแล้วค่ะ อีกสักสองวันก็เก็บกินได้แล้ว แดงขนาดนี้ถ้าบ่ล้อมนี่มากินเบิดเลยเด้ค่ะ นกน่ะเพิ่นก็บินวนเวียนอยู่นี่ล่ะ เพิ่นอยากเข้ามากิน หมองนั่งกินข้าวยายเจิมค่ะ ที่นั่งกินข้าวยายเจิมแล้วก็นั่งคุยกับ เอฟ ซี ทุกคนหน้าร้อน ดอกไม้ก็สิสวยงามค่ะ กำลังดอกดกเลย เดี๋ยวไว้เบิ่งดอกไม้ก่อนค่อยไปเบิ่งผัก ดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็ผักอีตูใบนางรัก ยอดนางรัก ต้นนางรักยายเจิมเพาะไว้ในบ้าน ออกมาตั้งไว้ข้างนอกค่ะ ถ้าสิเอาลงดินมันก็อ่อนอยู่ สีชมพูแล้วก็สีหยังเนาะ อันนี้เนาะทุกคนยายเจิมก็เว้าสีชมพูเบิดนั่นล่ะ งามคักงามแน่ ผู้ใดมักดอกไม้ก็ ใจสลายเพราะชอบดอกไม้ สีแดง สีชมพูนะ เสียงนกฮ้อง มาเบิ่งผักสลัดค่ะทุกคน ผักสลัดหอมบ้านเฮานั่นแหม่เบิ่งดู แซ่บแซ่บดีนะ แซ่บอ่อนๆนี่สิโอ้ยกรอบดี อร่อยค่ะ มาทุกคนมาเก็บเอาไปอัน กินกับหยังก็ได้ ผักสลัดกินอะไรกินกับอะไรก็ได้หมดค่ะยายเจิมมักผัก อันนี้ที่ทุกคนมาสอนนำยายเจิมแน่ ผักชีค่ะ เห็นบ่ค่ะ เอเร่อยู่ค่ะ ว่าแต่สิบ่เกิด หมูป่าดูดก็เอามาหว่านไอ้ แซมมาอีกเกิดดีแท้ๆค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะทุกคน หอมบ่หอมไปฮอดหาทุกคนบ่เบิ่งดู งามเลยค่ะเนาะ โอ้ยทุกคนเลย เบิ่งเอาโลด ยายเจิมก็มีแนวให้เบิ่งเท่านี้ล่ะค่ะ เจิมก็อยู่บ้านเนาะ ทำสวนทำงานบ้านอยู่นี่ล่ะค่ะ ยายเจิมสิพาทุกคนไปเบิ่งหม่องพระเอกก่อน อันเตาไฟเด้อค่ะ เอ่อ เอฟ ซี ใหม่ เพิ่นบ่เคยได้เห็นจักเที่ยน่ะนะ เดี๋ยวยายเจิมพาเข้าไปเบิ่งเลยค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็มาเบิ่งนำกันโลดค่ะ อันนี้มันก็หม้องเก็บฟืนไว้ค่ะ ฟืนก็จะมีอันนี้ขนาดเล็กขนาดน้อยนี่ล่ะค่ะนี่ ก็มาจัดเรียงรายไว้จั่งซี้ นั่นก็เป็นหม้องอัน หม้องอันที่ว่าจะเอาฟืนเข้าเตาค่ะ ยายเจิมว่า มันก็สิเป็นเพิ่นก็สิเปิดใส่หม้องใดน้อ มันสิเห็นบ่ นี่เปิดจั่งซี้ เนี่ยมันก็เขาจะเอาฟืนเข้าไปข้างในนี่ค่ะ หน้าร้อนนี่อันที่ทำแค่ทำน้ำอุ่นค่ะ จะไม่ทำความร้อนบ่ใส่ไอ้เปิดความอุ่นนะแหม่ นี่ล่ะค่ะ ที่เตาอันเพิ่นนั่นก่อไฟควันก็ไปเทิงพู้น สายไฟก็อยู่พู้นล่ะค่ะพู้น สายไฟก็อยู่พู้น นะพระเอก เช่นะ ยอฟิล์มมา พระเอกก็มาขั้นตอน you can say him dom what it is
Det är ackumulatortank.
อืมเอาแต่
Det är sjuhundrafemtio liter vatten i den här.
เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบคูณละแฟมติ
Mm.
อืมน้ำ น้ำร้อนต้มในนั้น
Ja. Och sen inside har du en liten tank på hundra liter som är varmvatten som går in till huset sen.
อืม อันใดอิหยังก็ร้อยลิตรที่มีร้อยลิตรน้อยๆเฮ็ดให้น้ำร้อนอยู่ในนั้นนำว่าซั่นว่า เออถังใส่น้ำล่ะโอเค ขอบคุณค่ะ
Mm.
เออ พระเอกเอ้ย แต่หากว่าในฟืนนี่หน้าร้อนนี่บ่เปลียงดอกค่ะทุกคน ไม่เปลียงค่ะ แต่หน้าหนาวนี่เปลียงมาก แต่ก็มีฟืนเจ้าของเนาะก็บ่ได้ซื้อ ถ้าซื้อก็แพงมากค่ะ เราอั่นเขามาเว้ากับยายเจิมเราขั้นตอนนั้นไอ้เขาสิมาเฮ็ดไอ้แบบว่า เดี๋ยวถ้าเขามาเฮ็ดเดี๋ยวยายเจิมถ่ายให้เบิ่งดอกค่ะ เพราะว่าเตานี่มันเสียแล้วค่ะ มันซื้อนานแล้วมันก็เสีย ถ้าซื้อใหม่มันก็แพง แต่ว่าเราสิเปลี่ยนแบบว่ามันสิเจาะลงไปใต้ดินคือบ่อบาดาลน่ะเฮ็ดให้เป็นความร้อนน่ะค่ะ เดี๋ยวเขามาเฮ็ดแต่ยายเจิมไปถ่ายให้เบิ่งว่าเดือนใด นี่แหละค่ะยายเจิมก็ได้มาถ่ายให้ดูว่า เตาไอ้ก่อฟืนก่อไฟเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ฟืนก็จัดไว้เรียบร้อยดีเนาะพระเอกเนาะเออก็สิได้มาเป็นจั่งซี้ใช่ง่ายๆนะเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้มีหยังมาอ้างอีกปกติ ช่วงนี้ก็ช่วงอันเป็นแบบว่าวันเกิดเจ้าของพระเอกก็สิซื้อนั่นซื้อนี่ให้แหน่ นานๆเที่ยซื้อค่ะ อย่าว่าให้มีแต่แนวมาอ้างเว้าแต่อั่นเรื่องสามีเด้ออย่าฟ้าวเบื่อเด้อค่ะ แล้วก็บ่อั่นเพิ่นซื้อให้หั้นนะ คันสิว่าเพิ่นซื้อให้ก็บ่แม่นดอกค่ะ เงินยายเจิมนำหั้นล่ะ เพิ่นก็ซื้อให้ตั้งแต่คอมพิวเตอร์หั้นล่ะ อันเรื่องคอมพิวเตอร์ยายเจิมยังบ่ได้เว้าว่า คอมพิวเตอร์อันโน้ตบุ๊กน่ะค่ะ ไอ้แม่ย่ากับพ่อปู่ออกเงินซื้อให้นำค่ะ เพราะว่าไอ้เลามาเซอร์ไพรส์เลาก็บ่บอกยายเจิมเนาะ ตอนที่ว่าถ่ายคลิปยายเจิมหั้นย่างไปเลาบอกว่าพ่อกับแม่เลาก็ช่วยเงินอ้อย เอาเงินช่วยออกนำ ปู่กับย่าเพิ่นก็สิให้ไอ้ยายเจิมซุปีนั่นล่ะค่ะเงินวันเกิดนั่นน่ะ เพิ่นให้ทุกปีเลยตั้งแต่มาอยู่เที่ยแรกเลยค่ะ ให้ก็เป็นเงินนั่น ให้ทุกปีให้พันโครนล่ะค่ะ เพิ่นก็สิออกช่วยกันกับลูกชายเพิ่นซื้อคอมให้ยายเจิม อันนี้อันนี้ก็ อันนี้เพิ่นก็ ยายเจิมว่าสิซื้อเอง เพราะว่าอั่นไม้อั่นกันสั่นนั่นน่ะมันซื้อมาจากเมืองไทยมันบ่ดีหั้นแหม มันถ่ายแล้วมันสั่นงึกๆๆๆหั้นนะ เราก็เลยสั่งซื้อกับไอ้อินเทอร์เน็ตให้ยายเจิม มาค่ะ มาเปิดเบิ่งนำกันเลย มื้อนี้เตรียมพร้อม อุปกรณ์ที่จะเปิด บ่คือเปิดคอมบ่ได้เตรียมพร้อมเงอะๆงักๆค่ะ มาดูด้วยกันเลยค่ะ นี่เป็นจั่งซี้ ไม้กันสั่น นี่ค่ะ มีใบอันนี้พร้อม ถ้าไม่ ถ้าไม่ไม่ดีก็ก็คืน คืนได้เลยค่ะอยู่นี่ ถ้าเราไม่พอใจคืนสินค้าได้เลย ถ้าไม่ชำรุด ดีดีเจอมักอันนี้ล่ะค่ะ อยู่สวีเดน ขนาดเอามาแกะแล้วอิหยังแล้วส่งคืนก็ได้ ค่ะมาเบิ่งด้วยกันเลยว่าข้างในมันจะเป็นยังไง อากาศก็ร้อนค่ะ ดีบ่เบิ่งดู อืม เอาอันนี้แนวจับมันเป็นไอ้หญ้าๆเนี่ย เป็นหญ้าๆว่าซั่นโอ้มันสิจับมือดีเด้เนาะ เดี๋ยวค่อยสิไปทดลองเบิ่ง เออ นี่มีแบบนี้ แกะออก แล้วก็หมุนขึ้น เอามันคือบ่ล็อก คือบ่อยู่ดี คือเกาะมาจั่งซี้ อือ เอ้า มันบ่ดีเด้เนี่ย ต้องเปลี่ยนคืนอีกแล้ว ตีฟานเอ้ย เตฟาน ได้ยินตึบรอ เออ ยังบ่ทันได้ใช้เลยแหม นั่นน่ะ มันเป็นตอกล็อกตอกล็อกจั่งซี้ก็ส่งคืนตัวค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดน ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. See you next video. สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย